ห้า สาเหตุหลักที่ทำให้คุณมีเหนียง ถ้าไม่อยากมีเหนียงต้องห้ามทำห้าสิ่งนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คือการที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือมากเกินไปและก้มอยู่ท่านี้ เวลาที่เราก้มอยู่ท่านี้นึกออกปะคอมันจะพับ พอคอมันจะพับนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดเหนียงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์นะ เราก็ตั้งบริเวณอย่างนี้จะช่วยได้ดี สองเลยนะคะ ก็คือการทานอาหารค่ะ การทานอาหารเนี่ยอย่าเค็มอย่าหวานอย่าเป็นอะไรที่มันมากเกินไป เพราะจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไขมันเนี่ยมันกองสะสมอยู่ช่วงบริเวณคอของเรา มันทำให้เกิดเหนียงได้ค่ะ และข้อที่สามเลยนะคะ การดื่มน้ำค่ะ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยหิวตลอดเวลานะ แล้วพอเวลาที่เราหิวเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไขมันนี่มันคลั่งอยู่บนใบหน้าและลำคอของเราได้ และข้อที่สี่เลยค่ะ ก็คือการที่ทานแล้วนอนเลย พอเราทานแล้วนอนเลยเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเรามันยังไม่ถูกย่อยอาหาร พอไม่ถูกย่อยอาหารนะคะ ไขมันมันก็จะกองอยู่บนใบหน้าของเราแล้วก็เหนียงของเราค่ะ และข้อที่ห้าเลยนะคะ คือการขาดการออกกำลังกายค่ะ บริเวณกล้ามเนื้อที่คอของเรานะคะ เคยเห็นไหมผู้หญิงบางท่านเนี่ยคือตัวเล็กหุ่นสวยมากเลย แต่เหนียงห้อยเพราะขาดการออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้อที่คอนะคะ ฉะนั้นวิธีการแก้เลย วันนี้ธัญก็จะมาบอกเคล็ดลับเทคนิคนะคะ ผู้หญิงเราเวลาที่ทำท่านี้นะ ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องเหนียงแต่ช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยนะคะ แต้มคอลลาเจนก่อนนะคะ นี่คือแบบสุดรักและสุด love เลย ใช้คอลลาเจน ไม่อยากคอเหี่ยวก็ใช้คอลลาเจนทาค่ะ ไม่อยากคอเป็นเหนียงนะคะ คอห้อยใช้มือของเรากิ้งกิ้งบริเวณตรงช่วงนี้ ก็คือใช้คอลลาเจนตัวนี้จ้า ถ้าใครนะคะใช้แล้วเมื่อยมือตัวนี้เลยค่ะ นวดคลึงแบบนี้ ช่วงบริเวณคอ ลองสังเกตนะ นวดบริเวณตรงช่วงนี้ด้วย แล้วก็รีดไป เพียงแค่นี้นะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆค่ะ โดยการใช้คอลลาเจนและตัว jade roller ในการนวดนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ พิมพ์ข้อสนใจเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ มาหน้าสวยหน้าเด็กด้วยกันไปกับธัญญานีนะคะ